กัญชง กัญชาเปลี่ยนเป็นกัญ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ยอดมนุษย์กัญชาคาเฟ่นะฮะสาขามายราบซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่เลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรียกว่าเมนูต่างๆ ในการทำกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มชงต่างๆ ที่ผสม CBD กัญชากันนะครับตอนนี้อากาศข้างนอกร้อนมากเลยอยากกินกาแฟเย็นๆแล้วนะฮะเดี๋ยวทุกคนตามผมมาเลยนะครับมา สวัสดีครับน้องฝ้ายครับก็น้องฝ้ายก็เป็นบาริสต้านะครับประจำร้านยอดมนุษย์กัญชาคาเฟ่สาขามายราบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ข้างนอกอากาศร้อนมากเลยน้องฝ้ายพี่อยากได้กาแฟอร่อยๆสักแก้วหนึ่งน้องฝ้ายมีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็วันนี้ฝ้ายจะมาทำเอสเปรสโซ่ใส่ CBD ให้พี่เฟิร์สทาน
เอสเปรสโซ่เย็นนะครับ
ค่ะ
แต่ขออนุญาตนิดนึงขอดูวิธีการทำได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะได้เลย
โอเคขออนุญาตนะครับ มาครับน้องฝ้ายเริ่มต้นขั้นตอนแรกเลยครับ
ค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมีกาแฟคั่วบดนะคะจากอาราบิก้า100%
เป็นกาแฟอาราบิก้า 100% เพราะว่าในส่วนของอาราบิก้า
ใช่ค่ะ
100% จะมีความหอมแล้วก็อร่อยเข้มกลมกล่อมมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นที่นิยมนะคะ
ครับ
อันต่อไปนะคะก็จะเป็นนมข้นหวานนะคะ30 ml ค่ะ
ครับนมข้นหวาน 30 ml
ใช่ค่ะ
ต่อด้วย
ต่อไปก็เป็นนมสดผสมกับนมรสจืดค่ะพี่เฟิร์ส
อย่างละ 50%
อย่างละ 50% ใช่ค่ะ
จำนวน 20 ml
ใช่
ครับ
20 ml แล้วก็อันนี้คือครีมเทียมค่ะ หรือว่าที่ร้านของเราจะเรียกว่าผงเมลโล่
ครีมเทียม ผงเมลโล่หรือว่าครีมเทียมนะครับ
ใช่ค่ะ 1ช้อนค่ะ หรือว่า1กรัมนะคะ
โอเค
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาบดกาแฟกันเลยค่ะอาราบิก้านะคะ
บดกาแฟนะครับ
ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยบดกาแฟเรียบร้อยแล้วทำไงต่อครับ
ปึ๊บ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  ใช่ค่ะ เราก็แทมค่ะ
แทงลงไปหรือว่ากดลงไปให้
ใช่ค่ะ นะคะ
เรียบร้อยแบบนี้
กดลงไปให้มันแน่นๆนิดนึง
ให้แน่นๆนะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อที่เหมือนแบบเวลาน้ำไหลมันจะได้แบบไม่มีรู ของกาแฟ
ไม่มี ช่องอากาศ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้มากระลองค่ะ
มากระลอง
หมุน
ปิด
สวยงามตามท้องเรื่อง เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าเครื่องได้เลยนะคะ
ปึ๊บ
ปึ๊บ จึบ
เรียบร้อย
ก็ น้ำสกัดกาแฟนะคะ การทำเอสเปรสโซ่อยู่ที่ 100 ml ค่ะพี่เฟิร์ส
ใช้ปริมาณ 100 ml นะครับ
ปึ๊บ เรียบร้อย
สีสันนี้สวยงามเข้มข้นมากเลยน้องฝ้าย
หอมไหมคะพี่เฟิร์ส
กลิ่นหอมมากเลยครับอย่างที่บอกนะกาแฟเม็ดกาแฟอาราบิก้า ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาราบิก้า 100%
หอมถึงนี่เลยครับ100 ml
ปึ๊บเรียบร้อยค่ะ
ได้มาแล้วนะครับ น้ำกาแฟสกัด100 ml
ใช่สลัดนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน
นะครับ โอเค
นะคะต่อไปเราก็จะ เราเอาผง
ใส่ส่วนผสมต่างๆลงไป
เมลโล่ก่อนค่ะ
ครีมเทียมนะครับ1ช้อน
1ช้อนปั๊บ เสร็จแล้วก็ นมข้นหวานค่ะ30
นมข้น
ml นะคะ
อันนี้เป็นหวานปกตินะครับ แล้วก็สำหรับที่
แต่ถ้าเกิด ใครอยากหวานน้อยหวานมากอะไรอย่างนี้คือ
ก็ลดปริมาณในส่วนของนมข้นลง
ลดปริมาณเพิ่มปริมาณ
โอเค
กันเองได้นะคะ
ได้ครับอันนี้คือเป็นสูตรปกติเนาะ
ค่ะต่อไปก็นมผสม
ผสมลงไป
จากนั้นเราก็ mix ให้มันเข้ากันค่ะ
คนให้เข้ากันนะครับ
อันนี้การจับอะไรก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ
คนยังไงก็ได้เนาะให้มัน
ให้มันเข้า
ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่ค่ะ
สีกาแฟก็จะอ่อนลง
แต่ทางร้านเราคนนี้นะ ไม่ใช่
คนละคนละฮะ
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
หอมมากเลยครับน้องฝ้าย
หอมไหมคะพี่เฟิร์ส
กลิ่นละมุนมากๆเลยฮะ
อ่ะให้ดมก่อน
หอมหอมครับเหมือนอยู่ในร้านแบบร้านกาแฟ ระดับเขาเรียกว่า world class
<laughs>
นะฮะ
ต่อไปแล้วก็น้ำแข็งนะคะกับแก้ว
ครับ โอเคเลย
ยากนิดนึงนะคะ
น้ำแข็งนี้เราใช้ปริมาณกี่ก้อนครับ
อุ้ย พี่ถามแบบนี้
<laughs> ก็หนึ่งแก้วนะฮะน้ำแข็ง
หนึ่งแก้วค่ะ
ครับโอเค
นี่นะคะ
เรียบร้อย เราเทลงไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยครับ
จากนั้นนะคะแล้วก็เทลงไปแบบนี้
ฟึบ ว้าวสีสวยมากเลยครับน้องฝ้าย น่าดื่มมากๆนี่โอ
ปึ๊บเรียบร้อยไหมพอดีเลย
้ ใช่เรียบร้อยปุ๊บ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
เรียกว่าเป็น signature เลย
signature ของร้านเรา
ของเราก็คือตัว CBD เนาะ
ใช่
ใส่ syringe ฮะดึงขึ้นมาปริมาณ
ค่ะ แล้วก็ดึง 1 ml ค่ะหรือว่า 1 syringe นะคะ
1 ml นะครับ 1ช็อตของเราเท่ากับ1 ml นะครับ
ใช่ค่ะ ตึ๊บ ยอดมนุษย์กัญชากำเนิดแล้วค่ะ แล้วก็จิ้มปุ๊บ
นี่ ลงไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำช้อนนะคะ ปักลงไปตรงกลางแก้วเลยค่ะ แล้วก็ชักขึ้นลงขึ้นลงอีกประมาณ 3 ทีนะคะ
นะฮะ ก็เหมือนคนให้ CBD กัญชาเนี่ยผสมกับกาแฟให้เข้ากัน
กับ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะคะทำการปิดฝาอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อย ฝาให้เรียบร้อย
นี่ค่ะ เอสเปรสโซ่ผสม CBD จากยอดมนุษย์กัญชาค่ะ
สุดยอดเลยฮะ
จริง อ่ะ
ต้องลองแหละฮะ
ต้องลองพี่เฟิร์ส เป็นไงบ้างคะพี่เฟิร์ส
หืม หอมมากเลยน้องฝ้ายอันดับแรก
อร่อยใช่ไหม
กาแฟอะไรนะครับ
อาราบิก้าค่ะ
อาราบิก้าเป็นกาแฟอาราบิก้า100%ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
หอมมากแล้วก็ละมุนเลยเหมือนกินในร้านกาแฟแบบ world class เลยครับ
อ
และหอมแล้วก็ตรงปลายๆนะฮะมันจะมีรสขมแบบพิเศษอยู่
ืม ใช
ก็คือตัว CBD ขอ่งกัญชา
ใช่
ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของตัวยอดมนุษย์กัญชาคาเฟ่เลย
ค่ะ ใช
ดื่มเข้าไปแล้วได้ทั้งความหอมของกาแฟแล้วก็ได้รสชาติของ
่
CBD ด้วย
คือจะบอกว่าอันนี้คือเหมือนแบบ
นะครับ
มันอยู่ในปริมาณที่พวกเราควบคุมนะคะ ไม่ได้แบบ คนที่ลูกค้าคนไหนที่แบบยังไม่เคยทานยังไม่เคยดื่มแบบยังไม่เคยได้สัมผัสกับอะไรแบบนี้เลย คือเราจะบอกว่าต้องลอง เพราะว่ามันไม่ได้แบบเหมือนที่ทุกคนคิด
อืม
คือมันทำให้เราผ่อนคลาย
อืม
แล้วก็ทำให้เราสุขภาพดีด้วย
อย่า ด้วยตัวพี่เองเคยดื่มหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องดื่มผสม CBD กัญชารู้สึกได้เลยหนึ่งอันดับแรกเลยนะวันนั้นที่กลับไปนอนนอนหลับสนิทมาก หลับสบายเลยน้องฝ้ายรู้สึกว่าเออมันมีผลกับการนอนทำให้เรานอนได้แบบลึกขึ้นหลับตื่น่ขึ้นมามันจะมี
ใช ค่ะ
energy
ใช่ค่ะ
รู้สึก fresh ขึ้น
คือมันจะทำให้แบบหลับลึก
โอ้สุดยอดเลยฮะ
หลับลึก
นอกจากตัวน้องฝ้ายเองเป็นบาริสต้าของยอดมนุษย์กัญชาแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าน้องฝ้ายยังเป็นศิลปินด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะหนูเป็น
อ๋อ ตอนนี้ก็เป็นศิลปินใน Winner Music ออนไลน์ของเราตอนนี้น้องฝ้ายมีผลงานเพลงอะไรบ้างครับ
ออนไลน์ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ตอนนี้นะคะฝ้ายมีผลงานเพลงชื่อว่าสอหลอนะคะ ทุกคนก็ไปสามารถ
อืม
search ใน YouTube ได้เลยว่าฝ้ายสอหลอหรือว่าฝ้ายนภศรนะคะ หรือว่าเพลงสอหลอมันจะขึ้นเลย
ใน YouTube หรือว่าฝากติดตามในส่วนของเพจของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามเพจWinner Music Online ด้วยนะคะ
ครับผมยังไงฝากน้องฝ้ายด้วยสำหรับบาริสต้าแล้วก็ศิลปินเพลงสลอนะฮะแล้วก็ยอดมนุษย์กัญชาคาเฟ่ด้วยนะครับเราสองคนวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชง กัญชาเปลี่ยนเป็นกัญญาปรุงใส่อาหาร กัญชา